เฮ้ย โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้โห มาถึงจะร้องเพลงเลยด้วย
ครับ พี่น้องชาว ลพบุรี
ใครวะเนี่ย โอ้โห โอ้ แม่ง มีเต้นด้วย
ไอเอคนเดียวเลยไอ้สัตว์ ที่จอดแพคอ
เสียงปรบมือหน่อยครับพี่น้อง
ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำหนาวไอ้น้ำจากเหนือไหลมา แอบอิงศพ ผักตบชวา เสียงคุยปลิวมา จากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบาปคงซ้ำเพราะกรรมของพี่ที่คอยน้องจนถึงตีสี่
สุดยอด
ไม่เห็นมี สาวในตาคม ฝนตกจนซา เจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคมน้ำตาข้าหลังลงวังน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ร่มทองกว้าง ชะแงกะ ชะเง้อคอยชะงอยมองโอ้ น้องคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวหลังแล้วกลัวถึงหนุ่มมา ไม่อยากจะแบกรัก เรา
โกยโกย
ให้ เขา นินทา หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อสี พุทธชินราชช่วยดลใจ เป็นใหญ่สว่างสุขเย็น มาเป็นขวัญตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกา ให้เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวง
โอ้โห แอคซะด้วยแอค โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเราร้องต่อแล้วนะ โอ้โหโอ้โห
หลวงพ่อช่วยที หลวงพ่อศรีพุทธชินราชช่วยดลใจเป็นใหญ่สวัสดิ์ส่งมิลินมาเป็นฟันเหลี่ยม
สุดยอด ขวัญตา
หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกา ให้เขารู้ว่า แก้วตา รัก
โอ้ย แก้วตาหลอกลวง
หลอกลวง
ไม่เกี่ยวกับพี่ฟางเหรอ โอ้โห เพลงช้าเพลงช้า
ใครปรบมือพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยกันทุกคนครับ
โอ้โห สุดยอด
แสดงว่าบ้าหวยแล้วลพบุรี
มา หวย
บ้าหวยนะ
เมื่อกี้เห็นเดินขึ้นมา
ครับ
เอาอะไรไปให้นักดนตรีผมไหม
โน้ตฮะโน้ต
โน้ตเหรอ
ครับผม
โอ้โหแสดงว่า นักดนตรีนี่รู้โน้ตทุกคน
เล่นโน้ตกันหมดเลย อะ
เฮ้ย
อะไรฮะ
อะไรทำอะไรเนี่ย
อะไรฮะ
ทำอะไร
คันครับ
คันนะโอ้ยคัน
ชุดใหม่ฮะคันครับ
ชุดใหม่เอาไปโอ้โหมาเกาอะไรตรงนี้เราไปเกาข้างหลังนู่น
จะบ้าไงคันทั้งหน้าไปเกาข้างหลังมันจะหายได้ไงล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้เดินไปเกาข้างหลัง
อ๋อ
เออเกา
มึงลืมเลยมึงลืมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหขอบคุณ
ฮะอะไร
เสียงปรบมือด้วย
ฮะ
ฮะ
อะไรไลฟ์ไหนอ๋อไลฟ์นะ
ไลฟ์ไลฟ์สดไลฟ์สด
พี่ชัยไลฟ์นี่ถ้าผมคันอย่างนี้นี่ได้ไหมพี่ได้ ไม่มีอะไรนะพี่นะ
โอ้โหเฮ้ยอันนี้ของจริงไหม
ของจริงฮะ
ของจริงเหรอ
ครับผม
โอ้มันใหญ่ยังไง
อะไรนะ
ทำไมใหญ่ขนาดนี้
อ้าวอันนี้กรรมพันธุ์ครับ
จริงป่ะ
จริงฮะ
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
ขนาดนี้เลยกรรมพันธุ์ตระกูลผมใหญ่อย่างนี้ทุกคนฮะ
ทุกคนเลย
ทุกคนฮะ
โอ้โห
ตอนนี้เมียผม
ทำไม
ไม่มีแล้วโสดแล้ว
เอ้าทำไมโสดเลย
เมียอยู่กับผมไม่ได้เข้ากันไม่ได้
เอ้าทำไมเข้ากันไม่ได้ครับมันต้องมีปัญหาเลย
ของผมใหญ่เนี่ยฮะเข้ากันไม่ได้ฮะ
โอ้โห พวกคนใหญ่คนโต
เมียแม่ยายเรียกเมียกลับบ้านไปแล้ว
อ้าวจริงป่ะ
ฮะเมียเดินงี้แล้ว
แสดงว่า
ฮะ
ใหญ่จัด
ใช่ครับ
ใหญ่จัดเลย
ใช่ใช่ใช่ แม่คิดที่อะไรไม่ออกเลย
ได้ โอ้ยชุดสวยไหม
สวยฮะ
สวย
ไอเอคนเดียวเลยกูต้องเลยต้องแต่งเลย ตีนไม่มา
เออขอบคุณร้านชุดด้วย
ครับผมขอบคุณมากครับผมพรีเซนเตอร์ร้านชุดให้คุณพี่นะฮะ
อย่าลืม ขอบคุณ นี่
เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเอาไปคืนได้ไหมครับพี่ ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ด้วยมันถูไว้นี่ไปแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
เออ
โอ้โหอึดอัดมากเลยขอร้องสามชาติสักเพลงได้ไหม
มีตัง สามชาติขึ้นมาร้องสามชาติ
พี่น้องอยากเต้นกันยังฮะอยากเต้นยังฮะ อยากยัง เอ๊ะดูแล้วไม่น่าจะอยากดูแล้ว
เอามันบางคนเขาอยากเขาจะมีอยากอยู่
อยากยัง
มี
ทำไมผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยฮะ
เอาคุณถอดแว่นเลย
อ๋อ คุณพ่ออยากเต้นสามชาตินะครับ พ่อแหละพ่อแหละ
เขาอาจจะพี่ก็ได้
อ๋อคุณพี่นะมานั่งตั้งนานแล้ว
พี่คุณพี่ครับ
นี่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 โอ้โห นี่ ขอบคุณครับ20 บาทขอให้คืนพี่คืนไป21 บาทครับ
โอ้โห เฮ้ย ทำไมคืนน้อยจังอะ
ผมมีแค่นี้อันนี้เดียวนะ
อันนี้
ขอบคุณครับ ครับพี่
เขาว่าไง
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะ
เฮ้ย น่า
โอเค จัดให้กับพี่ชาย
ต่อเนื่องกันไป
ฝากเท้าเลย
ฮะ
ฝากเท้า
อ่ะฝากแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งจะหลุดตัวแล้วนะ ทำบุญร่วมชาติครับจาน
โอ้ยเต้นเก่งเลยเต้นน่ารักเลย เฮ้ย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 นี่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 
พี่ชายพี่ชายอยู่ไหน แดนเซอร์ไหนล่ะ
แดนเซอร์อยู่ไหนแดนเซอร์
ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงอาลันลันลันลา
เฮ้ยนี่มันพี่เบิร์ดแล้ว
แต่ว่าเราสองคนละไม่สนใจ ลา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 
อันนี้มันพี่เบิร์ด
ชาตินี้เราสอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์รองเท้าหาย
ฮะ
รองเท้า
รองเท้าอะไร
เท้ากูเนี่ย
รองเท้าเมื่อกี้
เออ
นี่ไง
เอ้าเฮีย
อ่ะ
แม่
ทำไมอ่ะ
โอ้เก็บกันเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาอยู่ด้วยกันขโมยกันซะแล้วเนี่ย
ขโมยที่ไหนแล้วก็ฝากถือไว้เนี่ย
อ๋อเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เอ้ยมาเยอะมาเยอะ
โอ้โหมากันแล้ว
เดี๋ยว
พี่เบสเอาตังค์มาเพิ่มเลย
ขอบคุณครับ ร้องให้จบเพลงนะ
เอาฮิปฮอปไหม
คืออะไรเนี่ย
ฮิปฮอปมา ฮิปฮอป ฮิปฮอปเอาโอเค
เฮ้ยสามชาติเลยอาจารย์
อาจารย์มา โอ้ย ไปล็อกด้วยล็อกด้วย
ชาติก่อนเราเคย
สุดยอด
คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน
เอาชุดใครมาวะ
แต่เราสองคนเราไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองจะต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลา ก่อนลาน้องจ้าคนดีช่วยร้องหน่อย
ก่อนลาน้องจ้า น้องจ้า น้องได้ปราณี ขอ
ข้างหลัง
สักทีเถิดคนดีก่อนที่พี่จะจากไปพี่ชาย พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตน โกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่า ได้อาวรณ์เต้นให้ผมหน่อยนะ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ลูกเป็นอย่างนี้ใครจะดูผมเนี่ยใส่ข้าวเดี๋ยวจะให้พอ ชาตินี้วันนี้ บุญที่
ร้อง
ไม่จึงมาอ่อน
ร้องด้วย
ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์ได้รักซ้อนที่อ่อนใจ โอ้เต้นเก่งเนี่ย ครูเทียม
ร้องเลยนะ
เปลี่ยนบ้างร้องบ้างเพราะว่า กับพี่ชายเนี่ย
บวชเป็นพระ
พี่มาแล้ว
จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
นี่ครับเงาเสียงแท้ๆครับ
ถ้าหากลงเยาว ใส่ข้าวแค่ปากให้ ว่านะ
โอ้โห
บุญพี่
ร้องพี่ชาย
ไม่จึงมาอ่อน ขอลางามงอนอันละไม่อาวร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะรักซ้อน
เลยรักซ้อนที่อ่อนใจ
เดี๋ยวเหนื่อย
เฮ้ยขอบคุณครับ โอ้โห
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือเกลียวกราวเลยทีเดียว
ถูกต้อง
ตอนนี้ได้รางวัลมาแล้ว
อ้าวได้ดิ
40
40แล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ
ขาดอีก110ครับค่าชุดผมไม่ได้คืนแล้ว
ตั้งแต่คุณขึ้นมาเนี่ยนะ
เอาละ
พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยร้านเสื้อนี่
โอ้ยขอบคุณพี่ชัยครับโอ้ยขอบคุณพี่ชัยลพบุรีครับนี่
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ขอบคุณครับ
นิสัยดีหน้าตาดีแถมใจดีอีกต่างหาก
ถูกต้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณพี่ชัยลพบุรีครับจะมีการไลฟ์สดฝากพี่น้องชาวลพบุรีเข้าไปดูด้วยนะครับ
อ่ะ เข้าไปดูในเพจชื่อว่าอะไรนะ
คอนเสิร์ตทั่วประเทศ
ทุกท่าย
พี่ชัยลพบุรีของเรานี่ไลฟ์สดให้ชมกันทุกวันแน่นอน
ใช่ครับ พี่ชัยลพบุรีอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ
วันนี้มีความสุขไปด้วยกันนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานเราอีกนิดนึง
นี่ จ้าจ้า เอาอีกสักหน่อย
สามารถศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ปนะครับพี่น้องครับกระท้อนหวานของดีลพบุรี
นี่
นะครับค่ำคืนนี้อีกหนึ่งค่ำคืนเป็นค่ำคืนที่10แล้วนะครับ
วันนี้ก็เจอกับพวกเรา
ถูกต้อง
แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะอย่าลืมพรุ่งนี้
พลอยพุ่มพวงครับศิลปินสาว
อ้าวสวยสวยเลย
สาวสวยเลยนะ
สาวสวยเลยแล้วก็
น้องอายน้องอายน้องอายแล้วก็ปิดท้ายด้วยวันที่2นะครับเทนเซ็นต์นะครับผม
อาย นี่ความมันวาไรตี้นะพี่น้องนะอย่าลืม
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็เมื่อกี้นี้มีป้ายคอนเสิร์ตใหญ่ขออีกหนึ่งรอบนะครับนี่
นี่ครับ
วันที่ 26 กรกฎาคมนะครับจะเจอกันแน่นอนพี่แหลม ลาบานูนแล้วก็พี่โป่งหินเหล็กไฟเต็มวงนะครับ
ใครที่เป็น FC นะไม่อยากให้พลาดเลย นะ
ตลาดกล้วยกล้วยลพบุรีนะครับผมตลาดคลองถมลพบุรีบ้านเรานี่เอง
เนี่ย ครับผม
คอนเสิร์ตดีๆแบบนี้สามารถศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ป
เท่าไหร่นะบัตรเท่าไหร่นะ
นี่ไง390 บาท
นี่ครับ Walk in 390 นะพี่น้องนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ได้ดู 3ศิลปิน
ใช่
เบอร์ใหญ่ๆด้วยกันเลย
วันนี้ก็อยู่กับพวกเรากันยาวๆเลยนะครับ
ยาวเลย
ขอบคุณด้วยสำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านกันด้วย
ครับ
นะครับไม่มีใครขอเพลงต่อแล้วนะ
ถ้าอยากฟังเพลงอะไรกันอีกไหม
เดินเข้ามาขอได้นะ
เดี๋ยวนักร้องเราจะลงแล้วนะ
โอ้ให้กูไปสักทีเฮ้ย ปกติไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้เลยนะ
ปกติต้องอีกคน
ไอเอนี่ โอเคขอบคุณพี่น้องด้วยนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจจากพี่ชัยลพบุรีของเราแล้วก็พี่ชายที่นั่นนู้นด้วยนะครับ
ถูกต้อง
ขอบคุณมากๆเลยทีเดียว
โอ้ชื่นใจมากเลย
สนุกสนานต่อไหม
อ่ะโยกย้ายกันต่อ
โยกย้ายกันต่อพวกเราอีกเรียนเชิญเลยนะฮะ
เดี๋ยวอยู่กับสาวๆกันบ้าง
เมื่อกี้นี้ออกมาเต็มเลยยัง
เอามาแล้ว
จริงป่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้เขามากันแล้ว
พี่เมื่อกี้พี่ชายที่เต้นอยู่นี่หายไปไหนแล้วเมื่อกี้นะ
เขาบอกว่าเขากลับแล้วกลัว สายันหรือสันติอะไรมาเนี่ย
สีหนุ่ม
สีอะไร ขอสีหนุ่ม
รู้ซะด้วย โอเคพี่น้องครับโยกย้ายกันต่อดีกว่าครับลพบุรีเรียนเชิญ